คือไม่ได้ใช้วิธีการเชิงพาณิชย์ <laughs> ก็เป็นการกินอยู่แบบพอเพียงเท่าเท่าที่หาได้ถึงได้บอกว่าไม่มีไม่กินคือมีมีก็เอามารับประทานนะ
การเป็นลูกชาวบ้านเนี่ยนะฮะอย่างอาจารย์ไพบูลย์เนี่ย ขึ้นมาสู่ระดับนี้ มันฝ่าระบบอุปถัมภ์ขึ้นมาได้ยังไง
สำหรับผมเองนั้นเนื่องจากว่า ก็ใช้ชีวิตธรรมดาแหละครับ แต่อาจจะ มีโชคดีที่ว่า เรียนหนังสือได้ดีด้วยนะ
ครับ
ก็ทำให้ เจริญก้าวหน้ามันก็ช่วยให้ วิถีชีวิต ในแง่ของการงานเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปได้นะครับโดยใช้ความรู้ความสามารถเป็นหลัก
ครับ
นะ
แกร่งวิชาเป็นหลัก
เอาวิชาเป็นหลักถึงตรงนี้อาจจะคล้ายๆท่านนายกสุรยุทธ์ก็ได้นะครับท่านที่ท่านเล่าบอกว่าตอนที่ท่านเป็นทหารเนี่ย
ฮะ อ๋อฮะฮะ
ท่านก็ถูกกีดกัน
อืม
นะฮะเนื่องจากว่าภูมิหลังของท่าน แต่ท่านใช้ความมีวิชา
ครับ
ความสามารถในการเรียนรู้ในการ บริหารจัดการเนี่ย ท่านก็เจริญก้าวหน้ามาได้ผมเองก็คงจะ ใช้เรื่องวิชาเรื่องความรู้นะฮะ แล้วก็อาศัยความสุจริตความมุ่งมั่นพยายาม
ท่านนายกสุรยุทธ์ก็บอกว่าสังคมไทยเนี่ยที่เขาพูดกันว่าจะก้าวหน้าได้เนี่ยจะต้องเลียตีน สิมมากปากสอพลอ
ศีลมาก
ล่อไข่แดงไอ้แกร่งวิชาเนี่ยมันมาทีหลัง
ก็คงมีคนอีกจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่ว่า ด้วยเหตุนานาประการนะฮะ ทั้งทั้งที่มีความรู้ความสามารถแต่ถูกระบบหรือถูกสถานการณ์ที่ไปปิดกั้น ไปบั่นทอน และที่สำคัญก็คือว่าพอถูกปิดกั้นบั่นทอนเนี่ยนะ พลังต่างๆมันค่อยๆลดลงลดลงเนี่ยเลยกลายเป็นวัฏจักรของความเลวร้ายนะฮะ
ครับ
คิดถึงแม่ เขียนถึงแม่ แล้ว แต่เวลาเขียนไปเนี่ย ช่วย พัฒนาสังคมอยู่
ครับ
ผมได้ออก ออกจากธุรกิจแล้วก็มาทำงานพัฒนาสังคม ฉะนั้นความคิดในเชิงพัฒนาจึง ผสมผสาน จะลงอยู่ ท่านนึกถึง ก็เลยมาผูกโยง พัฒนาฉะนั้นก็ต้องขอบคุณอาจารย์ jermsak ที่ ได้นำเอา อาจารย์ jermsak เองซึ่งเขียนถึงแม่เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
เป็นหนังสือซึ่งมี สองอย่าง ในเรื่องเดียวกันแต่มีความต่างกัน บุคคลที่สถาน ที่ช่วงเวลา หลังนี่คล้ายกันนะครับ คุณค่าของแม่ การรำลึกถึง สำคัญของแม่ต่อ ถึงเรื่อง กันก็ต้องขอบคุณที่อาจารย์ jermsak คิดถึงแล้วนำเอาข้อเขียนสองชุดนี้มาไว้ด้วยกันทำให้การอ่านหนังสือเล่มนี้น่าจะ ทั้งมีรสชาติดีขึ้นด้วยนะแล้วก็ได้ประโยชน์ที่มากขึ้นด้วยครับ
ครับ
คือผมต้องสารภาพซะก่อนว่าที่ผมเขียน แม่สอนไว้เนี่ยผมได้รับแรงบันดาลใจจากบทความ ของอาจารย์ไพบูลย์พอผมอ่านแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า คล้ายๆกับใช้แม่เป็นตัวสอนเป็นตัวบอกว่า ชีวิตเป็นอย่างไรแล้วก็สังคมเป็นอย่างไรได้เรียนรู้ไปโดยตลอด ผมก็ได้แรงบันดาลใจ พอคุณแม่เสียผมก็เกิดฉุกคิดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมผมไม่ใช้สไตล์คล้ายๆกันแต่มานั่งคิดๆดูเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นเกษตรกรแล้วก็อยู่ในหมู่บ้าน ขายหนังสือเรียน
ฮะ
แต่ ซึ่ง ถ้าเทียบกันแล้ว คล้ายๆกันเพียง นิดหนึ่ง แม่ผมก็เป็นคนที่ไม่มีอะไรติดตัวตั้งแต่ต้น ก็สร้างเนื้อสร้างตัว ดูแล้วก็ไม่ค่อยแตกต่างกันในแง่นั้น เติบโตมาอยู่ในตลาด